ประเด็นวันนี้ประเด็นแรกที่ พยายามเน้นย้ำกับพี่น้องนี่ก็คือเรื่องของ1กับ0นี่แหละนะ1กับ0 1กับ0 1กับ0 1กับ0นะเราต้องทำศูนย์ให้ได้ก่อนศูนย์จากความอยาก ให้ได้ทุกเรื่อง ต้องทำศูนย์ ศูนย์จากความอยากทุกเรื่องให้ได้ ถ้าใครศูนย์จากความอยากทุกเรื่องชีวิตมันไม่อยากได้อะไรไม่มีอะไรเป็นสุขที่เราจะต้องอยากได้ ไม่มีอะไรเป็นสุขที่เราจะต้องอยากได้ เราจะมีทุกข์ที่ไม่ได้ไหม เราจะมีทุกข์ไหม มันไม่มีทุกข์ ไม่ต้องอยากอะไรมันไม่มีอะไรเป็นสุขที่น่าได้น่าเป็นน่ามีเพราะสุขมันมีไหมมันไม่มีมันไม่มีหรอกมันมีแต่ทุกข์ ในที่อยากแล้วก็ได้สมใจอยากคือลดทุกข์ชั่วคราว ได้สมใจอยากลดทุกข์ชั่วคราวอย่างรวดเร็วถ้าไม่ได้สมใจอยากก็ลดทุกข์ชั่วคราวเหมือนกันช้า ช้า ถ้าไม่ได้สมใจอยากทุกข์มันลงเหมือนกันนะมันไม่อยู่เหมือนกันนะมันลดลงไปชั่วคราวเหมือนกันแต่ช้า ถ้าได้สมใจอยากลดลงไปเร็ว ก็มี ลดทุกข์ช้ากับลดทุกข์เร็วเท่านั้นเอง ถ้าเรายังอยากอยู่ มีสุขไหม ไม่มีพอ ลดทุกข์ลงไปก็ดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปเลยมันมีสุขไหมไม่มีมันมีทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เร็วถ้าได้สมใจอยากช้า ถ้าไม่สมใจอยาก แต่สุดท้ายมันก็ดับไป ดับไปแล้วเป็นไงน่าดับไปก็สบาย ใช่ไหมดับไปก็สบายก็ดีใจแวบหนึ่งเสร็จแล้วเป็นไง มันอยากอีกไหมก็อยากอีกอะเพราะมันหลงว่านี่คือสุข มันหลงว่านี่คือสุขซึ่งจริงๆสุขไม่มีมันก็ปั้นมาหลอกตัวเองเฉยๆถ้าได้จริงทุกท่านนั้นเกิดขึ้นทุกท่านนั้นตั้งอยู่ทุกท่านนั้นดับไปชั่วคราวแล้วเกิดใหม่ชั่วคราวแล้วเกิดใหม่ชั่วคราวแล้วเกิดใหม่เอาไหม ระหว่างทุกข์ระงับไปชั่วคราวแล้วก็เกิดทุกข์ใหม่กับไม่ต้องทุกข์เลยอะไรดีกว่า ไม่ต้องทุกข์เลยดีกว่า ดีกว่าตลอดกาลเลยหรือจะเรียกว่าสุขก็ได้จะเรียกภาษาอะไรก็ได้แต่สภาวะคือมันไม่ทุกข์มันสบาย น่า มันพ้นอบายมันพ้นความไม่สบายอะแปลว่าไม่ใช่ไหม มันพ้นจากความไม่สบายมันก็ดีกว่ามันสบาย สบายใจไร้กังวล อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราแม่นประเด็นพระพุทธเจ้าจึงตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่14เล่มที่4ข้อที่14ว่าทุกข์เนี่ยมันก็เกิดจาก โดยเนื้อหลักๆเลยปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ท่านตรัสอย่างนี้ ส่วนเหตุแห่งทุกข์ท่านก็ตรัสว่าตัณหาอันทำให้เกิดอีกนี่คือเหตุแห่งทุกข์ ตัณหามันทำให้เกิดทุกข์อีกความอยาก สภาพดับทุกข์คือ ตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือเขาสวิตชิ่งไม่ได้ก็เลยไม่เห็นนะไม่เป็นไร นะเราก็เปิดไปหลายทีนะทางสวิตชิ่งแต่ก็ไม่สวิตให้ก็เลย นะเลยไม่ได้สวิตไป ตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือแต่ก็ไม่เป็นไรนะ อ๋อพูดสวิตทั้งพิมพ์ด้วยทั้งสวิตด้วยแล้วเลยไม่ได้นะ หรือไม่ก็เครื่องเขาสวิตไม่ได้ นะอันดับแรกเราต้องไม่อยากก่อน นะรู้ว่าสวิตได้เนี่ยมันดี switching ได้สวิตพระไตรปิฎกได้เนี่ยมันดี แต่ ดีแล้วก็น่าได้น่าเป็นน่ามีน่าให้เกิดใช่ไหม พอเรารู้อันดับแรกรู้อย่างเงี้ยอันดับที่สองเป็นไงหยุดอยาก เราต้องไม่อยากให้ได้ก่อน หยุดอยากเป็นไงว่าสวิตไม่ได้ก็ได้ใช่ไหม เพราะ อันดับแรกเนี่ยสวิตได้นะได้แล้วใช่ไหม ได้อย่างสวิตได้แล้วสุขได้นะทำได้แล้วใช่ไหม อันนี้น่าได้น่าเป็นน่ามีนะถ้าได้นี่จะเป็นสุขเลยดีใช่ไหมอันนี้ทำเป็นแล้วใช่ไหม ได้แล้ว แต่ไอ้สวิตไม่ได้ switching ไม่ได้แล้วสุขเนี่ยถ้าเป็นอย่าง ยังใช่ไหมพอยังไม่เป็นเป็นไงมันต้องทำอันนี้ให้ได้ด้วยใช่ไหมคู่กันต้องมายึดมั่นถือมั่น จะสวิตไม่ได้ก็ได้ จะสวิตไม่ได้ก็ได้แต่ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่เป็นไงตอนสวิตไม่ได้มันจะคิดอย่างนี้ไหม มันจะคิดยังไง ถ้าสวิตไม่ได้จะไม่พอใจ ใช่ไหม ไม่พอใจจะไม่สุขใจมันจะเป็นทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สุขใจมันอยากใช่ไหมมันอยากอะไร อยากให้สวิตได้ ถ้า switching ได้จะสุขใจชอบใจ switching ไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจแล้วเป็นไงโอ้โหพอเรารู้แล้วว่าโอ้โหนี่ switching ได้นี่มันดีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นไง ไม่ได้ก็ ไม่ต้องไปอยาก ถ้ามันไม่ได้ก็สุขใจให้ได้ก็ยินดีให้ได้ไม่ต้องไปอยากหนึ่งความอยากเป็นทุกข์ ใช่ไหมสองความไม่อยากมันไม่ทุกข์แล้วก็เอาความไม่ทุกข์ดีกว่าใช่ไหม เอาความไม่ทุกข์แล้วก็เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งด้วยที่มันสวิตไม่ได้เพราะอะไร มันมีวิบากขวางอยู่ใช่ไหม มีวิบากขวางอยู่มันก็ไม่ได้ไง ไม่ได้ก็ จะไปอยากให้มันได้มันจะได้ไหมล่ะไม่ได้ไปอยากให้มันได้มันก็ทุกข์อยู่งั้นน่ะ มันไม่ได้ก็ เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป ใช่ไหม ยินดีรับยินดีให้หมดไปก็ยินดีรับ มันยังไม่หมดก็ยินดีที่มันยังไม่หมด จะยินดีได้ยังไงที่มันยังไม่หมดเอาก็ยินดีสิมันเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเนี่ยมันก็ยินดีรับเพราะว่าเราทำมาแล้วก็ยินดีรับเราทำมามันก็สมควรและถูกต้องแล้ว นะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้ว่าไอ้ที่ทำมามันไม่ดีก็ยินดี หยุดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่ทำมาแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ยินดีทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะแล้วก็ยินดีรับผลนั้น แล้วเราก็รู้ว่ารับแล้วก็หมดด้วยรับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น ก็จะไปทุกข์อะไรแต่ตอนนี้มันยังไม่หมดก็ในส่วนที่ยังไม่หมดมันก็ยังไม่หมดแต่ส่วนที่หมดแล้วหมดยังมันก็หมดแล้วไอ้รับเท่าไหร่มันก็หมดไปตอนที่รับนั่นแหละแต่ไอ้ที่ยังไม่หมดที่ยังต้องรับต่ออยู่อีกก็มันยังไม่หมด แล้วรับไปมันจะอยู่ต่อไหมล่ะ มันก็ไม่อยู่ต่อใช่ไหมรับไปแล้วเดี๋ยวมันก็หมด มันจะหมดตอนไหนก็ตอนนั้นนะ ถ้าเราไม่กลัวมันเราจะทุกข์อะไรไหม ไม่ทุกข์เราไม่กลัว มันจะอยู่แล้วก็ ยินดีที่ให้มันอยู่ เพราะ คนที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมอ้าวเราทำมาก็กล้ารับผิดชอบซื่อสัตย์ยุติธรรมเป็นความดีหรือความไม่ดีเป็นความดีความดีนำสุขหรือทุกข์มาให้ นำสุขมาให้ คนกล้าทำกล้ารับมันก็ไม่มีอะไรกลัวแล้วใช่ไหม จะไปทุกข์อะไรรับแล้วก็หมดด้วย รู้อยู่แล้วสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา และชีวิตก็ไม่ทุกข์อะไรต้องคิดแล้วประเมินผลว่าคิดแบบไหนมันไม่ทุกข์ ต้องเป็นคนมีเหตุและผล คิดแบบไหนมันไม่ทุกข์แปลว่าถูกต้องสู่ความพ้นทุกข์ถ้าคิดแบบไหนแล้วมันทุกข์แปลว่า มันผิดทางพ้นทุกข์ ใช่ไหม จะว่าถูกก็ถูกไปถูกทางทุกข์อ่ะ เป็นภาษาพูดได้หมดแหละถูกเหมือนกันนะถูกทุกข์อ่ะ เอาไหมล่ะถูกทุกข์อ่ะ ถูกทางทุกข์อ่ะ ถูกทางทุกข์กับถูกทางพ้นทุกข์เอาอะไรดี เอาถูกทางพ้นทุกข์ดีกว่าใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นมันต้องชัดอย่างเงี้ยพอมันชัดแล้วมันก็โอ้เลือกผลน่ะคิดอะไรแล้วมันพ้นทุกข์คิดอะไรแล้วมันพ้นทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าใจมันยังเป็นทุกข์อยู่ในตรวจดีๆเลยใจมันยังเป็นทุกข์อยู่แปลว่ามันยังอยากอยู่ ใจเป็นทุกข์ปุ๊บเนี่ยมันอยากเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันไม่ได้ มีแค่นี้นะทุกข์ของคนนะมันอยากเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันไม่ได้ ตรวจให้ได้แล้วเลิกอยากตรงนั้นให้ได้แม้สิ่งนั้นจะดีขนาดไหนโอ้โหอันนี้ดีอันนี้เหมาะควรขนาดไหนขนาดไหนอันนี้ถูกต้องอันนี้ดีอันนี้เหมาะควรถูกต้องคือถูกต้องตามสายตาของเราหรือสายตาของคนทั่วๆไป โดยเฉพาะสายตาของเราเองนี่แหละนะถูกต้องตามสายตาของเราว่าอันนี้มันถูกแต่แท้ที่จริงเนี่ย มันไม่ถูกหรอกถ้ามันถูกมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก นะ มันยังมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องอีกแต่เรานึกว่าปัจจัยนั้นนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเรามองแค่มุมเดียวถ้าเรามองทั้งหมดเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ถูกหรอก แต่ที่สำคัญคืออยากนั่นแหละมันไม่ถูกใช่ไหมไม่ถูกทางพ้นทุกข์ อยากได้ดังใจหมายทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ ณตอนนั้นเป็นไปไม่ได้ มันทุกข์ ที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันมีวิบากร้ายกัน วิบากดียังไม่มากพอแล้วมันมีวิบากร้ายมาออกฤทธิ์มันจะเกิดผลดีได้ไหม ไม่ได้ มันจะเกิดผลดีดังใจหมายไม่ได้ จำไว้นะถ้ามีวิบากร้ายกันมันจะเกิดผลดีดังใจหมายไม่ได้ คุณจะมีความรู้ความสามารถขนาดไหนขนาดไหนมันก็ไม่ได้คุณจะจริงขนาดไหนนะเวลานั้นคุณจะพูดความจริงทำความจริงทำความดีขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหนก็ตาม ถ้ามันมีวิบากร้ายกัน มันจะออกฤทธิ์ดีดังใจหมายได้ไหม ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด นี่คือสัจจะอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำดีไม่หยุดทำดีไม่หยุดแล้ววิบากร้ายนั้นหมดไป มันจะดีดังใจหมายได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นดีที่เราทำได้ดังใจหมายคือดีที่ วิบากดีออกฤทธิ์เต็มที่เท่านั้น แล้ววิบากร้ายมันกั้นไม่ได้เท่านั้น วิบากร้ายมันถูกผลักดันออกไปหนึ่งมันหมดสองมันถูกผลักดันออกไป แล้ววิบากดีเต็มรอบเท่านั้นมันจึงจะออกฤทธิ์ได้ พ่อครูจึงกล่าวว่า ทำดียังไม่ได้ดีเพราะ ทำดียังไม่มากพอ วิบากดีมันยังไม่มากพอที่จะ ผลักดันวิบากร้ายออกไป วิบากดีมันยังไม่มากพอที่จะผลักดันวิบากร้ายออกไป นะที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาแล้วก็ผลักดันร้ายนั้นออกไป วิบากดีไม่มากพอที่ผลักดันร้ายออกไปที่จะดูดดีเข้ามา ถ้ามันยังไม่มากพอเป็นไงมันก็จะออกฤทธิ์ดีดังใจหมายไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าวิบากดีมากพอออกฤทธิ์ดังใจหมายได้ไหมได้ถ้าดีมากพอปุ๊บนี่ก็จะผลักดันร้ายไปได้ดูดดีเข้ามาได้ มันมีแค่นี้ในโลกถ้าเข้าใจ เนี่ยพ่อครูโอ้โหพูดชัด ทำดียังไม่ได้ดีเพราะ ทำดียังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันได้ดีเป็นง่าย ก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ ไม่โทษใคร เพราะมันเป็นวิบากของเราเองอย่าไปโทษใครล่ะ ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นกับใครกับใครก็เป็นของใครของใครเองจะไปโทษใคร ไม่โทษใครใจไร้ทุกข์ใจไร้ทุกข์คืออะไรไม่ต้องอยากไม่ต้องอยากอย่าอยากได้มากกว่านั้นอย่าอยากได้มากกว่านั้นไม่ต้องไปอยากอะไรทั้งสิ้น นะไม่ต้องไปอยาก ไม่ต้องไปอยากได้ ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมไม่ต้องไปอยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ณเวลานั้น อะไรเกิดไม่ได้เป็นไม่ได้ณเวลานั้นอย่าไปอยาก อยากแล้วทุกข์เลยแต่ถ้าอยากในสิ่งที่เป็นไปได้ทุกข์ไหม ที่ไปทุกข์อะไรอยากได้อะไรที่มันเป็นไปได้อย่าไปทุกข์อะไรมันก็ได้สมใจอยากมันก็ไม่ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมคนเราจะไปทุกข์อะไรแต่ถ้าไปอยากในสิ่งที่มัน เป็นไปไม่ได้นะเวลานั้นนะทุกข์ไหม ทุกข์ต้องปัญญาแววไวเลยอย่าไปอยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะเวลานั้นนะทุกข์ตายเลยนะ อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์ แต่ต้องฉลาดเลือกที่จะไม่อยากอะไรใช่ไหม อยากอะไรไม่อยากอะไรต้องอยากในดีที่เป็นไปได้ใช่ไหมแต่ดีที่เป็นไปไม่ได้ควรอยากไหมไม่ควรอยากมันจะดีขนาดไหนโอ้โหเหมาะควรขนาดไหนเลิศยอดขนาดไหนโอ้โหอันนี้เหมาะอันนี้ควรอันนี้ยุติธรรมอันนี้ดูดีจะมีเหตุผลว่ามันสมควรขนาดไหนขนาดไหนแต่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไปอยากไปไงสุขหรือทุกข์ทุกข์ ฟังชัดๆฟังชัดๆจะบอกสัจจะให้นะ ต่อให้เรา มีองค์ประกอบดีขนาดไหนเลยนะ มีเหตุผลมีหลักฐานมีอำนาจมีองค์ประกอบดีขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหนก็ตามอ่ะ ถ้าวิบากออกฤทธิ์วิบากร้ายออกฤทธิ์ มันจะเป็นดังใจหมายได้ไหมไม่ได้มันจะเป็นดังใจหมายไม่ได้มันจะพ่ายแพ้ วิบากร้ายจะพลิกให้พ่ายแพ้ ไม่ให้ได้ดังใจหมาย ไม่ให้ชนะดังใจหมาย ไม่ให้ได้ดังใจหมายคือไม่ให้ชนะดังใจหมายไม่ให้ได้สมใจหมายมันจะพลิกให้เราไม่ได้ดังใจหมาย มันจะพลิกให้เราพ่ายแพ้ ต่อให้เราเป็นคนดีขนาดไหนขนาดไหนพลิกพ่ายแพ้ นะเพราะว่าวิบากร้ายออกฤทธิ์ อย่างบารมีระดับพระพุทธเจ้าเลยจังหวะวิบากดีออกฤทธิ์ท่านไปห้ามญาติไม่ให้ฆ่ากันไม่ให้ทำร้ายกันท่านปรารถนาที่จะไม่ให้ญาติทำร้ายกัน วิบากดีออกฤทธิ์ครั้งที่หนึ่งเป็นไงพระพุทธเจ้าชนะห้ามได้ วิบากดีครั้งที่สองออกฤทธิ์เต็มที่เลยครั้งที่สองพระพุทธเจ้าก็ชนะห้ามได้ พอครั้งที่สามเป็นไง ห้ามไม่ได้วิบากร้ายออกฤทธิ์วิบากร้ายที่ไปยินดีที่เขาฆ่าปลามาแต่ปางก่อน ไปบวกวิบากร้ายที่ญาติรวมกันฆ่าสัตว์ เป็นไงโอ้โหพ่ายแพ้เลยห้ามไม่ได้คราวนี้แพ้อะไรแพ้วิบากร้าย ไม่ได้แพ้ใครหรอกแพ้วิบากร้ายที่ตัวเองทำมาไม่ได้แพ้คนอื่นเลยนะที่เราแพ้เราไม่ได้แพ้คนอื่นนะ เราแพ้วิบากร้ายของตัวเอง ที่เราชนะเราก็ไม่ได้ชนะคนอื่นนะชนะอะไร ชนะวิบากร้ายที่เราทำมาโดยด้วยวิบากดี วิบากดีของเรานี่แหละออกฤทธิ์ก็เลยชนะวิบากร้ายวิบากร้ายมันก็เลยพ่ายแพ้ไปหนึ่งมันหมดไปสองมันถูกดันออก แต่ที่เราบางครั้งเราพ่ายแพ้เป็นไงพ่ายแพ้อะไร พ่ายแพ้วิบากร้ายของตัวเองนั่นแหละใช่ไหม วิบากร้ายมันออกฤทธิ์มันเลยดันวิบากดีออกไป วิบากดีเลยออกฤทธิ์ไม่ได้วิบากร้ายเลยชิงออกฤทธิ์ก็เลยพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นคนเราแพ้ชนะนี่เป็นการแพ้ชนะคนอื่นหรือแพ้ชนะตัวเอง แพ้ชนะตัวเองเท่านั้นนะมันไม่ได้แพ้ชนะคนอื่นนะฟังดีๆนะแต่กิเลสมันหลอกใช่ไหมว่าแพ้ชนะคนอื่นใช่ไหม นี่กิเลสมันหลอกเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนแต่จริงไหมไม่จริงหรอก คนที่รู้สัจจะนี่จะรู้มันเหมือนเราแพ้เราชนะคนอื่นนะแท้ที่จริงทุกคนแพ้ชนะคนอื่นได้ไหมไม่ได้ แพ้ชนะใครได้เท่านั้นตัวเองได้เท่านั้น เราแพ้เราชนะตัวเองได้เท่านั้น แพ้ตัวเองชนะตัวเองนี่แหละ แพ้วิบากร้ายของตัวเองใช่ไหม แล้วก็ชนะวิบากร้ายของตัวเอง แพ้วิบากร้ายของตัวเองก็คือวิบากร้ายมันออกฤทธิ์เล่นงานเรา ใช่ไหมดันวิบากดีออกไป วิบากดีเราแพ้วิบากร้าย ใช่ไหม พอวิบากดีมันมากวิบากร้ายมากกว่าดันวิบากดีออกเราวิบากดีเราก็แพ้วิบากร้ายเท่านั้นเอง แต่จังหวะวิบากดีมีฤทธิ์มากดันวิบากร้ายออกเป็นไงวิบากร้ายมันก็แพ้วิบากดีของเราใช่ไหม ดีก็เลยออกฤทธิ์ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นชัดขึ้นไหม ฟังให้ดีนะคนเราไม่มีใคร แพ้ชนะคนอื่นได้หรอกไม่มี มันมีแต่แพ้ชนะตัวเองเท่านั้น นี่เป็นการแพ้ชนะวิบากดีร้ายของตัวเองเท่านั้น วิบากดีทำให้ชนะวิบากร้าย วิบากร้ายทำให้ชนะวิบากดี นะ เพราะฉะนั้นก็วิบากร้ายก็ชนะวิบากดีวิบากดีก็พ่ายแพ้ ใช่ไหม วิบากดีก็พ่ายแพ้วิบากร้าย ถ้าร้ายมันมากกว่า ถ้าดีมันมากกว่าณเวลานั้นวิบากดีก็ชนะวิบากร้ายมันมีเท่านี้ แต่มันจะหลงว่าเราแพ้ชนะนอกตัวเท่านั้นเอง เพราะงั้นเนี่ยไม่โทษใครถ้าเราเข้าใจแล้ว ไม่โทษใคร เพราะทุกอย่างมันเกิดจากตัวเราเอง กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนใช่ไหมทุกอย่างกรรมพฤติกรรมทุกอย่างนั้นส่งผลให้ตัวเองเป็นสมบัติของตัวเองส่งผลให้ตัวเอง สร้างผลให้ตัวเอง นี่คือสัจจะอย่างนี้ กัมมสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโทเราเป็นทายาทของกรรม พฤติกรรมนี่แหละต้องรับผลรับมรดกรับผล กัมมโยนิเรามีกรรมเป็นกำเนิดกัมมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยหรือผู้ให้ผล แล้วก็อาศัยผลจากพฤติกรรมของเราเอง ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นะที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกที่37ข้อที่1698ก็เป็นสัจจะอย่างนั้น เพราะไม่โทษใคร ใจไร้ทุกข์ก็คืออย่าไปอยาก ไม่ต้องอยากในทุกอย่างให้ได้ ทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ เมื่อเราไม่ต้องอยากในทุกอย่างให้ได้แล้วดีไหนที่ทำได้ทำดีไหนที่ทำไม่ได้ไม่ทำ ใช่ไหมไม่ต้องอยากในทุกอย่างให้ได้ไม่ต้องไปอยาก ดีไหนที่ทำได้อาศัยได้ก็ทำก็อาศัยอยากไปเลย อยากไปเลย เพราะเราไม่อยากได้แล้วใช่ไหมไม่อยากก็ทำได้แล้วอยากก็ทำได้แล้วใช่ไหมอยากก็ทำได้มาก่อนอยู่แล้ว ไม่อยากก็ฝึกได้แล้วอ้าวไม่อยากแล้วก็ไม่ทุกข์แล้ว ฝึกได้แล้วก็สบายแล้ว ทีนี้ดีไหนที่ทำได้อาศัยได้ทำดีเรื่อยไป นะ ดีไหนที่ทำไม่ได้เป็นไงไม่ทำไม่ทำไม่อยากอย่าไปอยากอยากแล้วทุกข์ ถ้ามันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินปัญหามากเกินเลิก ตัดรอบไป นะปัญหามากเกินเสี่ยงเกิน ทะเลาะเกิน เลิก ไม่ต้องไปอยาก มันยังไม่ใช่ดีที่จะเกิดได้ณเวลานั้นใช่ไหมมันเป็นดีที่เป็นไปไม่ได้อย่าไปอยากได้ดีที่เป็นไปไม่ได้อย่าไปอยากทำอย่าไปอยากได้ดีที่เป็นไปไม่ได้เลิกอยากเลย ไม่เกิดก็ได้ ไม่เอาก็ได้ เพราะ อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์ ก็เอาอันที่ไม่ทุกข์ นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะในโลกก็ไม่ได้มีสุขใช่ไหมมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปแล้วยังไม่อยากได้อะไรในโลกมันก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่อยากได้ทำอะไร อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์เอาไม่ทุกข์ดีกว่า ที่คนเขาได้เขาได้สุขไหม ได้ไหมใครได้อะไรอะไรในโลกสุขไหม ไม่สุขหรอกมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นนะ โอ้ยิ่งถ้าใครบำเพ็ญ เอื้อมละอาการเกิดในโลกนะมันไม่ได้มีอะไรมีแต่ความอยากความอยากความทุกข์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  มีอะไรก็ทุกข์เพราะนั้นการมีเป็นทุกข์ท่านตรัสเลย ทุกข์กลัวจะไม่ได้มากับทุกข์กลัวจะหมดไปใช่ไหม ได้มาก็กลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปต้องดูแลมัน ทุกข์ทั้งนั้นแหละ หมดไปก็ทุกข์แต่มันอยาก แล้วมันก็มีแต่วิบากแต่ละคนเกิดมามีแต่พลาด ทำความอยาก ต้นที่สุดไม่ได้ สร้างแต่ละครั้งก็เป็นวิบากในตอนที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งเราทำมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ความอยากนะ อยากมากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง โอ้ยอยู่ไปช่วยเหลือคนไปก็มันไม่ใช่จะไม่มีวิบากนะ เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญจะเป็นพระพุทธเจ้านะหมดวิบากไหม ยังไม่หมดเลย แล้วอดทนอยู่นะมันทุกข์ไหมทุกข์ ทุกข์ตอนนั้นเกิดขึ้นทุกข์ตอนนั้นตั้งอยู่ทุกข์ตอนนั้นดับไปเข้าใจไหม มันไม่ได้มีอะไรนะมันไม่ได้มีสุขนะรู้แล้วมันไม่ได้มีสุขกันนั่นน่ะมีแต่ทุกข์ ทุกข์ตอนนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันจะไปสุขอะไร โอ้ยอดทนอยู่ได้เลยเก่งนักหนาแล้ว แต่ไม่อยากอะไรมันไม่ทุกข์ก็เลยอาศัยความไม่ทุกข์อยู่ไม่ต้องไปอยากอะไรรู้ความจริงแล้วมีแต่พาเขาไม่ทุกข์พาเขาไม่ทุกข์ยินดีที่ไม่ทุกข์ยินดีที่พาเขาไม่ทุกข์แต่วิบากมันต้องโดนไหมล่ะมันก็ต้องโดน นะ ก็เลยต้องชวนพาเขาทำความพ้นทุกข์นี่แหละเป็นวิบากดีที่ดีที่สุดก็ช่วยมาดันวิบากร้ายออกไปเอาสิ่งดีๆเข้ามาเกื้อหนุน แล้วดันวิบากร้ายออกไป แล้วก็ดีแง่เชิงอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ก็เอาพากันทำให้ตัวเองได้อาศัยประโยชน์ให้คนอื่นได้อาศัยประโยชน์ก็จะเป็นวิบากดีหนุนเข้ามานะ ดูดดึงสิ่งดีๆมาเกื้อกูลมาช่วยเหลือพอให้ทุกข์น้อยพอให้เดือดร้อนน้อยพอดันวิบากร้ายออกเอาสิ่งดีมาเกื้อหนุน แต่ที่ดีก็คือใจไม่ทุกข์นี่แหละ จะว่าเป็นสุขก็ใช่นะใจไม่ทุกข์นี่แหละเป็นสุข นะเอาอันเนี้ยนะ โอ้และอาศัยอยู่ก็อาศัยยินดีที่จะได้ช่วยเหลือเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือเขา เต็มใจที่จะกตัญญูศาสนาเต็มใจที่จะเมตตาผองชนได้ช่วยเหลือเขาเต็มใจที่จะฝึกฝนโลกวิทูว่าโอ้โลกวิทูมีสองอย่างหลักๆหนึ่งเอ๊ะเราจะมีความเก่งในการช่วยเขายังไง คนนี้จะช่วยยังไงได้คนนี้จริตอย่างนี้ช่วยอย่างนี้คนนี้องค์ประกอบอย่างนี้ช่วยอย่างนี้ แล้วก็เรียนรู้อีกอันหนึ่งก็คือเวลาทำดีอย่างนี้ไปมันจะเกิดผลดียังไงบ้าง นะอ๋อเกิดผลดีอย่างนี้มีพลังที่ดีอย่างนี้อย่างนี้แง่นี้เชิงนี้อ๋อมีจริงพลังที่ดีอย่างนี้มีจริง นะ แล้วก็เรียนรู้ ว่าโอ้ทำไม่ดีแง่ไหนเชิงไหนเกิดผลไม่ดีแบบไหนแบบไหน อ๋อทำดีแง่ไหนเชิงไหนมันจะเกิดผลดีขึ้นมา แบบไหนแบบไหนก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้อาศัยสภาพนั้นจริงๆนะก็เป็นโลกวิทู ทั้งรู้ วิธีการช่วยเหลือผู้อื่นทั้งรู้เรื่องกรรมแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้น หน้าเหลี่ยมนั้นมุมนี้ทั้งกรรมชั่วกรรมดีก็ชัดขึ้นไปชัดขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้นก็ได้เรียนรู้ก็เป็นรางวัลของท่านก็ยินดีที่จะได้เรียนรู้ได้เข้าใจ เป็นตัวชูใจเอาไว้เลี้ยงใจเอาไว้ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ไปดีกว่าอยู่มันก็มีแต่ภาระอยู่แต่มีแต่ความทุกข์ โอ้มีแต่ปัญหามีแต่ความทุกข์มันจะไปอยู่ยังไงไปดีกว่าส่วนใหญ่หลายท่านไปเลยแล้วไม่อยู่เลยแหละนะเพราะถ้าจะอยู่มันก็ต้อง มีตัวอาศัย มีสิ่งที่จะต้องอาศัย อย่างน้อยสี่ข้อพระโพธิสัตว์เนี่ยจะอยู่จะเป็นพระพุทธเจ้าและปรินิพพานเนี่ยหนึ่ง ทำชีวิตให้มีคุณค่าไหนๆได้เกิดมาแล้วก็ให้มันมีคุณค่ามีประโยชน์ ศูนย์ไปมันก็ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์อะไร นะจะทำให้มีคุณค่ามีประโยชน์ก็นี่แหละ กตัญญูศาสนา ทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนาเมตตาผองชนฝึกฝนโลกวิทู พระโพธิสัตว์อยู่ด้วยธรรมะสี่ประเด็นนี้เท่านั้น นะทำชีวิตให้มีคุณค่าด้วยกันกตัญญูศาสนาศาสนาให้ความพ้นทุกข์เรามาเราก็กตัญญูท่านกตัญญูพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะ เนี่ยทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนาเมตตาผองชนปรารถนาดีต่อผองชน อยากให้เขาพ้นทุกข์ เหมือนกับที่เราพ้นมาก่อนมันดีแล้วก็ฝึกฝนโลกวิทู นี่แหละเรียนรู้ ความสามารถในการช่วยคนแล้วก็เรียนรู้วิบากดีไม่ดีให้แจ่มแจ้งขึ้นแล้วก็ได้รับผล ดีนั่นไปเป็นลำดับลำดับ อ้าวละเนาะ เอาประมาณนี้ก่อน <laughs> นะเอาประมาณนี้ก่อน นะวันหน้าเราค่อยมาเรียนกันต่ออาจารย์ตั้งใจจะขยายอันนี้ให้มันละเอียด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 เข้าไปจะได้แม่นประเด็นจะได้พ้นทุกข์ได้เร็ว ตอนนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน